คือกิเลสมันมันฉลาดมากนะ มันสามารถที่จะ ล่อลวงให้เราเนี่ย ทำสิ่งต่างๆเพื่อสนอง ปรนเปรอมัน นะ ในนามของความดีในนามของอุดมคติ กิเลสที่มันที่มันที่มันละเอียดมากคือตัวมานะ คืออยาก อยากให้คนชมหรือว่าอยากดูดีเวลาทำความดีก็อยากให้คนเห็นเวลามีคนชมก็อยากจะประกาศให้คนรู้ว่ามีคนชมฉันทำบุญก็อยากจะถ่ายรูปลง เฟซบุ๊ก อันนี้กิเลสนั่นน่ะ ใช่ไหม
ครับ
แต่มันเป็นกิเลสอย่างละเอียดไง
ครับ
คืออยากให้คนรู้ว่าฉันทำความดีอยากให้คนรู้ว่าฉันเป็นคนดีแต่ที่จริงเนี่ยมันเป็นกิเลสที่ถ้าเราไปเชื่อมันเนี่ย
พูด
เราก็จะเป็นทุกข์ นะเพราะถ้าใครใครดีกว่าเราใครเด่นกว่าเราเราก็ไม่ชอบเขา
ในระหว่างที่พระอาจารย์บวชแล้วก็จำนวนพรรษามากขึ้นเรื่อยๆ ปฏิบัติมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ได้รับคำสอน จากหลวงพ่อคำเขียน มากขึ้นเรื่อยๆ ทัศนคติของ พระอาจารย์ก็จะถูกขัดเกลาและเปลี่ยนไปเรื่อยๆสิครับ ยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์เนี้ย เมื่อก่อนถ้ามีเหตุการณ์เดียวกันแบบนี้เกิดขึ้นเราต้องไม่ชอบคนนี้แน่ๆเลย แต่พอเราพัฒนาความคิดเราไป
อันนั้นด้วย
มุมมองมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตทั้งๆที่มันเป็นเรื่องเดิมๆ
ใช่แล้วเราก็เห็นว่าที่เราทุกข์เนี่ยที่เขาพูดไม่ดีกับเราที่เขามองไม่ดีกับเราเนี่ย ความทุกข์นั้นไม่ได้อยู่ที่เขา เหตุแห่งความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่เขาอยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่การคาดหวังอยากจะให้เขาเนี่ยมองเราในแง่ดี อยากจะให้เราเนี่ยรู้สึก ดูดีในสายตาของเขา อยากจะมีภาพลักษณ์ที่ดี ไอ้ตัวนี้เนี่ยคือเหตุแห่งทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจเรา
พูดถึงที่พระอาจารย์เล่าให้ฟังถึงกิเลสที่มันลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ทุกวันนี้ขนาดพระอาจารย์ปฏิบัติมา สามสิบเก้า พรรษาเนี่ย มันยังมีแวบเข้ามาหาพระอาจารย์อยู่ไหม
โอ้มันมาเรื่อยๆเอามีสิมันก็มีความฟุ้งซ่านมีความใจลอยมีความวิตกมีความกังวล
อย่างวันนี้มีไหมครับ
บางทีก็อาจจะมีความหงุดหงิดบ้างมันก็เกิดขึ้นแวบๆปัญหาไม่ที่ว่ามันมีหรือไม่ บางทีช่วยรู้ทันมันหรือเปล่า
อื
ใช่ไหมคนไปคิดว่าบวชพระแล้วไม่มีกิเลสไม่ใช่
ม
กิเลสอาตมาก็ยังมีอยู่ นะอาจจะน้อยลงกว่าเมื่อก่อนแต่นั่นไม่สำคัญสำคัญอย่างที่ว่า เมื่อเกิดขึ้นแล้วเรารู้ทันไหม แล้วถ้าเรารู้สึกไม่ดีกับความโกรธนะเราจะกดข่มความโกรธ เวลาเราสูญเสียเราเศร้าเราจะไปกดข่มความเศร้า ยิ่งเป็นการต่ออายุความโกรธความเศร้าให้ให้ยาวนานมากขึ้น ซึ่งก็จะเป็นการต่ออายุความทุกข์ แต่ว่ามาฝึกกันตรงที่ว่ามารู้ทันมันดีกว่า
ความสำคัญคือเมื่อมีแล้วรู้เท่าทันหรือเปล่า
และเรียนรู้จักมัน วันใดก็ตามที่เราคิดว่าเราไม่มีความโกรธเนี่ยเราไม่มีกิเลสอันตรายมากนะ เพราะนั่นแสดงว่ากิเลสมันหลอกเราได้สำเร็จ นะอุบายที่แยบคายของกิเลสคือ การที่มันหลอกเราว่ามันไม่มีอยู่ในตัวเราแล้วนะหลงตนว่าฉันวิเศษแล้วฉันพ้นทุกข์แล้ว ฉันเหนือกว่าคนอื่นแล้ว เมื่อใดก็ตามที่มีความคิดอยู่นี่แสดงว่าและเชื่อมันนะแสดงว่า โดนกิเลสหลอกนะ
กิเลสคือสิ่งที่เป็นธรรมชาติใช่ไหมครับพระอาจารย์
เป็นธรรมชาติของปุถุชน ที่ยังมีอวิชชา